เศรษฐวุฒิคืนกลับมา วราดอนวราดอนหนึ่งสองคืนไหมโอ้โหคืนช้าไปหน่อยเราจะโดนโต้แล้วครับการแทงต่อมามีความเร็วซะด้วยคาร์ลอสเนโตคาร์ลอสเนโตควบมาเองครับรอตัวข้างในอาโนซูอยู่ไหนแล้วก็เปิดมาอาโนซูโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหโอกาสทองเลยของเชียงใหม่ที่จะขึ้นนำนะแต่ว่าลูกนี้นี่ยิงโด่งข้ามคานออกไป
โอ้โหต้องบอกว่าเหลือเชื่อมากๆนะครับอาโนซูคาร์ลอสเนโต้เนี่ยเลือกจะให้แบบเน้นๆแล้วนะครับแล้วก็ให้มาจังหวะพอดิบพอดีมากแล้วด้วย คือขอแค่ยิงให้เข้ากรอบนี่ก็จะเป็นประตูของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าจังหวะยิงของอาโนซูเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่บอลกระเด้งขึ้นมาพอดีแต่ว่าโอ้โหคือจะว่าไปเจ้าตัวก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้ครับไปยิงใต้บอลแล้วก็เหินข้ามคานไปแบบเหลือเชื่อเลยโอ้นี่ทางฝั่งแพร่ยูไนเต็ดนี่ต้องบอกว่ารอดตัวไปเลยนะครับเกือบเสียประตูอยู่แล้วเนี่ยจังหวะทุกอย่างลงตัวหมดแล้วเหลือแค่ยิงให้มันเข้ากรอบเท่านั้นแหละครับ โอ้แต่ว่าไม่ได้ประตูนี่เหลือบมองสองสามรอบแล้วนะครับว่าอาโนซูอยู่ตรงไหน กลายเป็นว่าไม่ได้ประตูครับจังหวะเปิดมาของคาร์ลอสเนโต
จังหวะเบียดกันผู้สินไม่ได้ว่าอะไรยังเก็บได้เศรษฐวุฒิเศรษฐวุฒิติดไม่ได้ครับเล่นสั้นๆต่อมาใหม่แล้วเบิ้ลยาวขึ้นมามาอีกแล้วโอ้โหมีเหนียวกันนิดนึงสุดท้ายแกร่งกว่าครับนุกูลกิจ บอล ออกข้างไปครับ
โดนคาร์ลอสเนโตนะกดดันเข้ามาแต่ยังเอาตัวรอดได้ครับนุกูลกิจ ตัวเล็กกว่าด้วยนะครับนุกูลกฤษแต่ว่า ยังเคลียร์ทิ้งออกไปได้
เรียวชินซาโตะครับ เรียวชินซาโตะ ให้จังหวะย้อนคืนหลังกลับมาใหม่ครับ อาโนซูอาโนซูเล่นสั้นๆมาเจอเข้ามาบีบเร็วครับชลวิทย์โอ้โหให้มาจังหวะนี้ไม่ทันครับ
เริ่มจะมีช่องให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดเข้าเจาะใส่พื้นที่สุดท้ายของแพร่ได้เป็นระยะแล้วนะครับ เกมกำลังจะเดินทางมาถึงช่วงสิบนาทีสุดท้ายของครึ่งแรก แทบจะยังไม่มีโอกาสจบเน้นๆเลยครับแพร่ยูไนเต็ดเนี่ยก็ยังดึงช้านะครับสุภวัฒน์ เล่นกันใกล้ๆครับแล้วพลวิทย์
ค่อยๆหาจังหวะอยู่ครับ ดีดมาให้เศรษฐวุฒิ เศรษฐวุฒิก็เสียบอลไปโดนเบิ้ลมาจังหวะนี้มากันสองคนอีกแล้วอาโนซูรออยู่แต่ว่าโอ้โหยิงเองครับคาร์ลอสเนโตยิงติดบล็อกอย่างได้ครับที่ชลวิทย์ แล้วลองซัดอีกทีหนึ่งโอ้โหก็ยังเซฟได้ครับโอ้โหสุภวัฒน์
ก็เริ่มมีงานให้สุภวัฒน์ต้องทำมากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ยิงบดไปหน่อยแล้วครับคาร์ลอสเนโต
ล่าสุดนี่ชลบุรีครับได้ประตูออกนำไปแล้วนะครับได้ประตูออกนำสุพรรณบุรีไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับ เรียกว่าสถานการณ์แบบนั้นในชลบุรีก็น่าจะการันตีเลยแหละครับ
คือชลบุรีเนี่ยขอเพียงแค่ไม่แพ้เนี่ยพวกเขาเนี่ยยังไงก็จะได้ ขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งนะครับมีหกสิบคะแนน คือมีแต้มมากกว่าทั้งแพร่แล้วก็อยุธยานะสามคะแนนนะครับ
ตอนนี้ถ้วยแชมป์เมืองไทยลีกหรือว่า ทีสองนั้นก็ เตรียมไว้ที่สุพรรณบุรีด้วยนะครับดูว่าชลบุรีนั้นก็มีโอกาสสูงสุดแล้วครับที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้ ซึ่งความจริงทีมอันดับสองที่จะมีโอกาสคว้าก็คือแพร่เนี่ยแหละครับ แต่คงเป็นเพราะว่าแพร่เนี่ยเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาถ้วยมาเตรียมไว้ที่นี่ครับ ซึ่งถ้าแพร่ได้แชมป์นั้นก็คงจะต้องรอกลับไปฉลองในบ้านตัวเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เรื่องแชมป์เนี่ยอาจจะมองเป็นประเด็นรองครับแพร่เอา
เอาเลื่อนชั้นอัตโนมัติดีกว่า
อยู่ ใช่ครับเอาอยู่ที่สองให้ได้ก็น่าจะพอใจแล้วครับ ก่อนเกมนี้ชลบุรีโอกาสนั้นเหนือกว่าเยอะ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับอยุธยากับบางกอก เอฟ ซี นั้นยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แบบนี้นี่แพร่ก็ยังอยู่ที่สองครับจากประตูได้ที่มากกว่า
แต่ว่าถ้าเล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วเกิดอยุธยาทำประตูออกนำได้เมื่อไหร่นี่พวกเขาก็จะเดือดร้อนทันทีเลยนะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่รูปเกมที่ผ่านมาเนี่ยคือทางฝั่งเชียงใหม่ยูไนเต็ด
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะให้ลูกพร้อมทั้งสมองและภูมิต้านทาน ให้ทุกศักยภาพไร้ขีดจำกัด ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
เต็ดก็มีโอกาสที่จะได้ประตูก่อนแพร่ด้วยซ้ำ แพร่นี่ยังแทบไม่มีโอกาสจบแบบอันตรายแบบเน้นๆแบบได้น้ำได้เนื้อให้เห็นเท่าไหร่เลยนะครับในช่วงครึ่งแรก
จังหวะทุ่มมาไม่ถึงครับ บอล โดนดักไว้ก่อน เรียวชินซาโตะ จังหวะนี้การก็โดนดักไปได้บอลอยู่ที่วราดอนวราดอนมองตัวให้อยู่ครับ เศรษฐวุฒิคืนกลับมาสมิธได้ฟาวล์
ไปชนกันครับการจระเทศครับ เวลลิงตันสมิธเรียกฟาวล์ได้เธอกระเด็นเลยครับเวลลิงตันสมิธ โดนผลักนิดนึงแต่ว่าเป็นจังหวะที่เจ้าตัวเนี่ยน้ำหนักตัวเทมาด้านหลังแล้วด้วยครับ ฟรีคิกระยะนี้ก็ถือว่าไกลพอสมควรเหมือนกัน ต้องรอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินนะครับ
วรุษอยู่ที่บอลครับ เอาไงครับบรูโน่ก็เดินมาด้อมๆมองๆอยู่ครับจะเล่นสูตรไหน
กำแพงของเชียงใหม่ยูไนเต็ดแค่สองคนครับ
อ่าครับเล่นสั้นครับสมิธ เวลลิงตันสมิธ ไหลสั้นๆต่อมาจังหวะแม่ชิงไม่ดีครับแต่ว่าก็ ทำเร็วไม่ได้นะครับโอ้โหโดนสไลด์ลูกนี้คาร์ลอสเนโต้บอลกลับมาสวยกับวรุษวรุษให้ต่อมาสมิธมีโอกาสเปิดมาลูกนี้ก็โดนหม่งมาได้ก่อนครับโดยชินซาโตะบอลจังหวะสองเก็บได้พยายามจะแหวกไปเองแล้วก็มีโอกาสกระดกมาลูกนี้ได้โขกด้วยโอ้โหไม่ตรงครับเหมือนจะกักกันเองครับจังหวะของศิริวุฒิวงศายกับบรูโน่ครับบอลเลยหลุดกรอบ
โอ้โหไม่ได้ให้เสียงกันเลยครับบรูโน่เอเนเก้กับเศรษฐวุฒิวงศายนี่ถ้าให้เสียงกันนี่น่าจะทำผลงานออกมาได้ดีกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นใครได้หม่งก็ตาม โอ้แต่ว่าจังหวะกระดกมาของวรุษนี่กระดกเข้าไปตรงนี้เนี่ยมีผู้เล่นรออยู่สองคนมงหลุดออกนอกกรอบไปเองครับคือน่าจะไปโดนบรูโน่เอเนเก้ขวางหน้าอยู่นะครับสำหรับเศรษฐวุฒิ เนี่ยครับมงไม่ถนัดแล้วกลายเป็นว่ามงหลุดออกนอกกรอบเองกระดกหนีจังหวะแรกมาเยี่ยมแล้วนะครับวรุษ นี่เป็นจังหวะที่ไล่ลุ้นที่สุดแล้วครับของแพร่ยูไนเต็ด
ขยันมากครับเศรษฐวุฒิลงมาช่วยเกมรับด้วย จังหวะเกมลุกก็พยายามไปให้เร็วครับ จะทุ่มครับโดยทศพล
เหมือนเดิมแหละครับน่าจะทุ่มไกลแล้วครับทศพล แต่นี่เพื่อนร่วมทีมน่าจะยังไม่มีใครว่างเลยเราต้องรอก่อน
ทศพลทุ่มมาลูกนี้บอลกระเด้งมาบอลจังหวะสุดท้ายโอ้โหเบียดกันบรูโน่ลงมาช่วยครับเศรษฐวุฒิให้สั้นๆมาต้องเปิดขึ้นมาก่อนบังแล้วก็สุดท้ายไปฟาวเขาด้วยผู้ตัดสินดูว่าได้เปรียบเล่นต่อไปก่อนครับเชียงใหม่ทะลุขึ้นมาแล้วเปิดบอลฉลับนิดหนึ่งโอ้โหจะเข้าเอาครับโอ้โหยังดีที่บอลมันไม่ตรงกรอบครับ
จะตั้งใจเปิดเข้าไปนะครับนาโนซูแต่ว่าฉลับนี่ก็ได้กดดันผู้รักษาประตูอย่างสุภวัฒน์เลยครับต้องผวามาเช็คการยืนของตัวเองเกือบเข้าเหมือนกันแล้วครับจังหวะเปิด เนี่ยมีฉลับครับนี่ตั้งใจเปิดนะครับโอ้โหเกือบกลายเป็นดี ยังได้ลูกเตะมุมนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดยัดบอลมาให้กับอาโนซูเปิดเร็วแล้วครับ เนี่ยครับบอลนะไปฉลับวราดอนนะครับเกือบเข้าประตูเหมือนกันยังได้ลุยต่อนะครับเชียงใหม่ได้เตะมุม ได้ลูกเตะมุมได้ฟรีคิกแต่ละครั้งเนี่ยเชียงใหม่เนี่ย ก็เน้นไม่ได้ดึงดึงจังหวะตลอดนะครับไม่ได้เน้นเล่นเร็ว พยายามดึงช้าไว้ขึ้นมาลุ้นทำประตูครับเรียวชิซาโตะ
เชษฐวุฒิบอกดูตรงนี้หน่อยแต่ว่าก็รับไปได้ครับหาแล้วก็สุภวัฒน์ออกบอลเร็วได้ไหมสุภวัฒน์ขว้างเร็วเลยครับจะโต้กลับแต่ว่าแหมขว้างมาก็โดนดักไว้ได้ก่อนอีกครับสุวิจักรครับทำได้ดีแล้วสไลด์กวาดไม่ฟาวซะด้วยบูโน่คืนกลับมาให้ มองแล้วก็ต้องแปะสั้นๆคืนมาใช้ความเร็วแล้วครับข้างหน้าเอาละครับทะลุมาที่เวลลิงตันสมิธข้างในมีตัวรออยู่ไหมสปีดมาด้วยลองยิงเองเสาแรกแต่ไม่ได้ครับโอ้โห ยังปัดไม่ได้ก่อนนะครับไพโรจน์
บอลมันกระดอนพื้นเลยครับแล้วก็ไพโรจน์ปัดทิ้งออกไปแล้วครับเอาชัวร์ ลูกเตะมุมของแพร่ยูไนเต็ดในช่วงเวลาครึ่งแรกที่เหลือไปถึงห้านาที
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะให้ลูกพร้อมทั้งสมองและภูมิต้านทาน ให้ทุกศักยภาพไร้ขีดจำกัด ไฮ คิว วัน Plus Super Gold ฉันเชื่อ
แล้วจังหวะที่เขาไล่
Plus Super Gold
อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วพยายามจะลากตัดเข้ามาครับเวลลิงตันสมิธยิงเองนะครับในกรอบเขตโทษมีสองคนที่พุ่งขึ้นมาครับแต่เจ้าตัวเลือกจบเอง ยิงยัดมาที่เสาแรกครับโดนปัดทิ้งออกไปได้ ก็โอกาสยังถือว่ามีไม่มากนะครับสำหรับเวลลิงตันสมิธ
จะได้เปิดเตะมุมมาครับแพร่ โยนมาตรงกลางโอ้โหหม่งเช็ดลูกนี้ก็พลาดเองอีกครับรับพลวิทย์
เซนเตอร์ที่ขึ้นมาลุ้นทำประตูครับนพลวิทย์ เนี่ยดูครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดไม่เร่งนะครับดึงช้าเอาไว้
ไพโรจน์ครับเปิดยาว จังหวะเก็บบอลได้ลุยมาโดยกิติพงศ์ ปล่อยให้การจระเทศ หาเหลี่ยมพลิกเล่นครับธนา ธนาพลิกได้ให้และขยับเติมด้วยครับจะหยอดให้ธนาบอลมันเบาไป บอลจังหวะสองเก็บได้ครับอะไรครับแม่ลูกศิษย์ให้ฟาวแล้วครับเป็นจังหวะฟาวอโนซูครับไปเสียฟาว
วันนี้ทิ้งโอกาสทองไปครั้งหนึ่งนะครับจากจังหวะที่คาร์ลอสเนโต้นะเปิดมาให้เขาได้ยิงแบบเน้นๆโล่งๆแล้วครับแต่ว่าเหินข้ามคานออกไปเอง
ได้ลุยขึ้นมาต่อครับนุกูลกิจ ก็เริ่มจะได้ครองบอลมากขึ้นนะครับ
มันบอกว่าเขาไม่น่า
สำหรับแพร่ช่วงนี้
อะไร วัด หมดวัด
เรียกเพื่อนมาเอาเวลลิงตันสมิธ ต้องลงมาพยายามลุยไปเองครับเวลลิงตันสมิธ
เดี๋ยว
เล่น หนึ่งสอง ต่อมา ทำบอลออกไปเองซะอีกครับจังหวะของรังสิมัน
จากเดิมที่แพร่ยูไนเต็ดเป็นทีมที่เกมรุกดุดันที่สุดในลีกในวันนี้ดูเงียบๆเลยนะครับในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกในช่วงครึ่งแรกนะครับ
เขาเรียกอะไรนะ ที่วัดวัดอาจารย์เปิดใช้ที่ว่าไปโยนเหรียญ
ได้ครองบอลต่อครับ
วัดร่องขุ่น
โอ้คืนย้อนไม่ดีซะอีก
ใช่ ที่ว่าเราไปโยนเหรียญ
อ่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
ก็เป็นบอลทุ่มของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนาทีสุดท้ายก่อนจะทดเวลาแล้วครับ
มันเป็นอะไรอารยธรรมสถิตตาม
ก็ครึ่งแรกโดยรวมแล้วเกมไม่อยู่เท่าไหร่นะครับอาจจะมีจังหวะหยุดเกมครั้งเดียวที่ธนาอิซอนไปชนกับวราดรและเจ็บกันทั้งคู่
ราศี เออ ก็
เปิดทิ้งขึ้นมาข้างหน้าเลยครับก็ไม่มีใครครับ
ไม่ แน่ เสียดายไม่น่าจะเข้าดู
เปิดยาวขึ้นมาก่อน
ไอ้ที่ไม่เข้าตา
เก็บได้ครับทศพล
สวยมาก
ทศพล เปิดโด่งกลับมาอีกทีหนึ่งอ้าวมีชนกันหรือเปล่าโอ้โหผู้สินไม่ว่าอะไรครับ ยังเก็บได้ครับนุกูลกิจเปิดกลับมาใหม่
ผมไปโยนไม่ลงค่ะ
ตำแหน่งมีทับๆกันหน่อยแต่ว่าก็ยังได้ทุ่มครับแพร่
ไม่โยนลง มันโยนลงนี่บวมเกือบเกือบไป
สี่สิบห้าทีครบแล้วครับทดเวลาในช่วงครึ่งแรกแค่สองนาทีนะครับก็น่าจะเป็นสองนาทีตอนที่ธนากับวรา
ยากนะโยนลงไม่ลง
หนูโยนลงบน
ดรเจ็บกันทั้งคู่
ตรงกลาง
เช็ดมาให้ลูกนี้ดีดต่อมาให้เศรษฐวุฒิครับเอาละครับบอลของเศรษฐวุฒิเก็บบอลได้รอเพื่อนอยู่มีตัวมาช่วยไหมโอ้โหไม่มีใครครับเศรษฐวุฒิต้องสับหลอกไปก่อน ย้อนคือหลังกลับมาตั้งกันใหม่วรุษ วารุษจะไปเองไม่ผ่านครับการแทงต่อมาพลิกได้แต่บอลมันไม่ค่อยเชื่องเท้าแล้วก็ไปเสียฟาวล์เขาครับคาร์ลอสเนโต
หนูใช้เหรียญ ไอ้แต่ละที่แล้วก็
ฟรีคิกของแพร่ยูไนเต็ดครับ ก็ ครึ่งแรกเนี่ยโอกาสที่จะจบเสมอ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยต้องบอกว่าสูงมากเลยครับ บอลพันแข้งพันขาแล้วจะกลับมาเอาบอลเนี่ยกลายเป็นว่าโดนศิวกรมาฉกบอลได้แล้วก็ไปเสียฟาวล์ครับคาร์ลอสเนโต
ฝรั่ง ฝรั่งมองหน้า เราไม่รู้นะ ฝรั่งมอง โดนไปตัดเรา
ออกบอลสั้นๆมาก่อนครับ
เออ
จังหวะยังต้องคืนกลับมาเริ่มใหม่ศิวกร
เออ ตั้งแต่โยนเหรียญ
ย้อนกลับไปถึงผู้รักษาประตูเลยครับสุภวัฒน์
เข้ามันจะเป็นแบบตามปีเกิดไงเราโยนเหรียญตาม
นุกูลกิจ
แล้วก็ให้เราโยนเหรียญเข้าตรงกลางวัดพอปีเกิด
กูลกิจ
ให้เราเข้าตรงกลาง
พอเชียงใหม่ลงไป ในแดนตัวเองก็หาช่องเจาะไม่ง่ายครับกระดกมาก็ไม่ดีอีก
เหมือนวันนี้เล่นกัน ไม่เป็นธรรมชาติของตัวเองนะครับแพร่ยูไนเต็ด คือถ้าเราไม่นับเกมที่พวกเขาแพ้ราชบุรีไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งโอ้โหก่อนหน้านี้นี่ก็ถือว่ายิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำมาตลอดคือจะไม่ยิงนัดที่แล้วนะครับที่ได้เล่นในบ้านแล้วก็รับการเป็นรับการมาเยือนของทีมอยุธยา
เออ
เปิดยาวมาลูกนี้ จังหวะโดนโอ้โหกระเด็นไปเลยเลยครับนั่นน่ะโอ้โห รับมุมกล้องไปพอดีครับไม่รู้เป็นไงบ้างเลยครับธนา
ทดเวลาครบสองนาทีแล้วด้วยครับ
ผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยครับเชียงใหม่กับแพร่ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์เนี่ยครับโอ้โห ตาโก้งตากล้องครับเนี่ย แม่หลบกันแทบไม่ทันครับ
จากจังหวะที่โดนวราดร